ทั้งสามเส้น
หน้าผมไปไปหน้าผมไปไปถาม
หกร้อยเมตรล้ำแล้วกันไหม
มันจะแม่กะมันจะเข้าไปขวางมันก่อน
ไอ้เนี่ยบอก
อืมแต่ไม่แม่นะ
โอ้สมบูรณ์เหลืองเลยเนาะ
น่าเหมือนคนกันเองนะ
เรียนมันจ้า
เนี่ย
อ้อยไปทางใด ไปทางหน้าไหมกะแฮมไก่ก็แม่ แฮมไก่ก็ แฮม อยู่นี่เนาะ
อืม
เนี่ย โอ้ยขนมกล้วยน้อย
เออ
กล้วยพ่อ
คุยหอมนมเลยนะ
อืม
อันนี้ขายอย่างนี้ เจียนครับอ๋อทอดก่ะ
พ่อ
เอาเลยเอาเลยจัดเลย เอา จัดละ
หมด
ไหน
เออ
ตรงไหนครับ
เหนียว
อ๋อ
ยี่แม่มู
เกลือ
ว่า
<laughs> ตอนนี้ เรามาหลงทางแล้ว
น้อยๆนะ
ดูแล้ว เข้าในป่าในเขาแล้ว โอ้โหดูแล้ว
หกร้อยเมตรต้องถึงนี่แค่ ร้อยเมตร
นี่ครับ เจอทาง
เนี่ยปั๊มน้ำมันมีนั่น
โอ้โหนี่กระท่อมนะครับผม นี่เราจะมาเผากระท่อม มาครับ ดู